บีเป็นเล้งนะเส้นเล็กเล้งนะ โอ้โห อร่อยอ่ะอร่อยอร่อยอร่อย
มันแบบไม่ได้แปลก
ไปกับบี สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รู้ไหมว่าบีจะพาไปทานอะไรเอ่ย วันนี้นะคะบีจะพามาทานก๋วยเตี๋ยวแซลองออนะคะ คือไม่ต้องบอกชื่อร้านแล้วใช่ไหมไม่ต้องบอกชื่อร้านแล้วใช่ไหมว่าเป็นร้านอะไร เป็นร้าน แซลองออนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ ในจังหวัดตรังนะคะ เป็นร้านอิสลามแท้ๆเลยดั้งเดิมเลยค่ะ แล้วก็บีชอบอย่างหนึ่งนะบรรยากาศของเขาอ่ะเป็นแบบวินเทจวินเทจแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะ คือเรามาเวียนร้านนี้ประมาณ10 รอบ ทุกวันเลยร้านเขาไม่เคยเปิดเลย ก็คือเขาบอกว่าเป็นความชอบของเขาเองแล้วประมาณแบบว่า วันไหนคิดจะเปิดก็เปิดอะไรแบบนี้ หรือว่าคิดจะปิดก็ปิดอะไรแบบเนี้ยแล้วแต่ดุลพินิจของเจ้าของร้านนะครับ แต่วันนี้เขาเปิดแล้ว เราโทรมาถามเลยว่านี่เปิดหรือเปล่าเขาบอกว่าก็เปิดโอเคเรามาเลย บึ่งรถมาเลย เพื่อที่จะมากินก๋วยเตี๋ยว ทุกคนดูเมนูเขาสิ ดู คลาสสิกมาก ทุกคน บีไม่เคยเห็นเมนูอย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะ ใช่ที่เขาบอกว่า คลาสสิกที่เขารีวิวกันมานะเขาบอกคลาสสิกคลาสสิกจริงๆด้วย เดี๋ยวเราไปสั่งแล้วเราก็ไปดูนะคะว่า มีเมนูอะไรบ้าง ส่วนวันนี้ <laughs> พาเพื่อนมาด้วย นี่เหมือนเดิมเลยคุณหญิง บีสั่งมาแล้วนะ แล้วก็ได้มาแล้วด้วย บีสั่ง อะไรเขาเรียก เส้นเล็กเล้งเล้งเล้งเนื้อ ตั้งแต่เกิดมาบีไม่เคยกินเล้งนะ เนี่ยดูทุกคน ทุกคนนี่ของบีนะ ของบีเป็นเล้งนะเส้นเล็กเล้งนะเส้นเล็กเล้งเนื้อนะคนมีมะนาวให้ด้วยเดี๋ยวต้องชิมน้ำก่อน โอ้โห
ชิมเลย
โอ้โห อร่อยอ่ะ อร่อย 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 มาชิมเล้ง ชิมเล้ง คือเราไม่ต้องปรุงแล้วอะ เขาแถมมะนาวให้ด้วยนะ เขาแถมมะนาวมาด้วยทุกคน โห แบบอร่อยมากอะทุกคน คือดูนะ นี่เขาให้มะนาวมาด้วยนะ เขาให้มะนาวมาด้วยนะ เขาให้มะนาวมาด้วยนะทุกคน แต่เราคือเราไม่ต้องอะไรนะ เราไม่ต้องปรุงแล้วทุกคน โอ้โห ดูทุกคนดู โอ้โห เป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบอร่อยมากค่ะ โอ้โห สุดยอด
ตอนที่มาวันนี้ใช่ไหม เสาร์อาทิตย์นะ
แล้วก็ กินไม่หมดเลย
ร้านนี้มันใช่ตรงนี้ใช่รถ
เส้นอะไร
ฮะ เส้นเล็ก
มาเลย
ร้านนู้นอะไรนะ
มันสีเหลือง
ใช่
เส้นอะไร ก็มี มามี มีเล้ง
มีเล้ง
เส้นมันสวย
ร้านนู้นนานไม่เคยได้กินเลยอะ ร้านนู้นนาน
ยังไม่ได้ไปแวะ
ทำไมอ่ะ
ที่หน้า ที่เดิมของ
ที่เดิมของใครนะ
เกาะลิบง ที่เดิมของเกาะลิบง
ที่ตรงไหนอะ ไปเยอะมากเลย แล้วก็ไปได้เหรอ
แล้วมากันไหมอะ เออ ใช่ ใช่
ไปเยอะไปกินแล้ว อะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนี่ด้วย
เอาไว้ เอาไว้ที่มาแล้วที่นะ เราไปทำงานที่มาเลเดี๋ยวไป เราทำงานที่มาเลเดี๋ยวไป เรามาเลที่มาเลได้ เรา ตามนี้คนมาเลยเนี่ยได้เวนั่นให้
คนก็ขายที่มาเลย
อืม
อืม มันไม่มีอะไร
เกี่ยวกับ เรียน
ไม่ได้เทนะ เป็นสุดแน่
อีนี่
มันขึ้นมา รสชาติเป็นเลยอร่อยแล้วแต่ว่าเราใส่
น้ำซุปอ่ะ
มันจะออกเนื้อเย็น เพราะว่าเราใส่เครื่องปรุง หมดไปได้เหรอ
วันนั้นไปกินวันนั้นในบุฟเฟ่ต์ก็ตัวอีกมากกันกูจะวัดนะนั่นไหนกูนะไอ้ตัวเราไม่เหม็นตู้มา น่าว่าตับบ้านเลยนะน่าว่า
ไม่ไป
ถ้าตัวไปกูนะนะ
ทุกคน
น่าว่าเที่ยวตัวไหนกี่บาทตรงนั้น
ทุกคน คำสุดท้าย อืม อืม
จ้า
อร่อย
อร่อยจนต้องซด
อืมอร่อยต้องยกซด
อืม
อืม
หมด อร่อยต้องมาอีก
อันนี้คือ
เรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเรามาต่อด้วย
เท่าไหร่
เขาเรียกว่าอะไรของหวาน
25ไหม
ของหวานไม่แพง25 บาท
ฮะ
เค้กหน้า
25
25 บาท
ฝอยทอง
เค้กหน้าฝอยทองเราลองชิมเค้กเขาหน่อย อืม
อ๋อเค้กใบ
อืมเค้กใบเตยฝอยทอง
จะเลยตายได้ก่อน
อืม รสจัง
อะไรมันปลอมมันนั่นน่ะ
อืม อืมอืม มีคนมาแย่ง
นั่นเลยไปเปลี่ยนตรงนี้
นะ
มีแต่คลิปมัน
อืมมีคนมาแย่งทุกคนของเขาอร่อยมากเลยเดี๋ยวต้องแบ่งเพื่อนกินด้วย
ไม่ เราจะยืนเดินตามมันนะ ท่านไปตาย
ทุกคนนะคะบีทานหมดไปแล้วค่ะตอนนี้นะคะโอ้ของเขาแบบอร่อยมากๆเลยทุกคนราคาก็ไม่แพงนะดูพวกเรามากินกัน 4-5 จาน นะคะราคาก็ไม่แพงเลยนะคะอร่อยมากบอกจริง คือ ถามว่ามาอีกไหม ถ้ามาทุกวันได้บีมาเลยนะแต่ถ้าไม่ติดอะไรคือมาทุกวันได้เลยคือรสชาติเขาดีมากเลยอ่ะบอกตรงเลยดีดีมากเลยนี่เอาไม่ได้อวยเลยนะดีมากๆนะคะสุดท้ายนี้ถ้าใครจะมานะคะร้านเขาอยู่ที่ ร้านแซลองออยู่ที่ทางไปกระพังสุรินทร์นะคะมาจากโรบินสันนะคะ ผ่านวงเวียนอนุสาวรีย์มาแล้วก็ชิดซ้ายมาแล้วก็มาทางนี้เลยก่อนถึง
วงเวียนอนุสาวรีย์
Honda ไฟแดงก่อนถึง Honda ด้านซ้ายชิดซ้ายมาเลยแล้วก็มาลองชิมดูสุดท้ายนี้นะคะบีฝาก
ไม่สวย
ไปกับบีด้วยนะคะในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนเลยอย่าลืมนะคะ
แต่ดู
กดไลค์กดแชร์นะคะ
โอ้ยช่วยทำมาหากินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บีด้วยนะคะแล้วก็ใครอยากให้บีทำอะไรนะคะคอมเมนต์ใต้ภาพมาเลยนะคะบีจะทำให้ทุกคนทุกอย่างเลยขอให้คอมเมนต์มาบอกนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บีด้วยวันนี้โอ้ อิ่มมาก อิ่มอกอิ่มใจเพราะมันอร่อย สำหรับวันนี้บีลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายโอ้ยช่วยทำมาหากิน